อัปเดตข่าวสารของสาวๆแบ็คพิงค์นะคะ หลังมีข่าวการต่อสัญญากับทาง วาย จี ที่สำนักข่าวเกาหลีค่ะ เขาคาดกันว่า แบ็คพิงค์ ค่ะ จะหมดสัญญากับ วาย จี ในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้แล้ว แล้วก็ วาย จี ค่ะ น่าจะต้องจ่ายนะ ประมาณ สองหมื่น ล้านวอนต่อ หนึ่ง member นะคะ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าร้อยสามสิบ กว่าล้านบาทไทยกันเลยทีเดียวค่ะ ต่อการต่อสัญญา หนึ่ง คนนะคะ แต่ก็มีกระแสข่าวมาด้วยเหมือนกันค่ะ ว่าค่ายอื่นเนี่ยน่าจะมาจากค่ายต่างประเทศนะ มีการมาเสนอให้กับน้องลิซ่านะ มากถึง หนึ่งแสนล้านวอนกันเลยทีเดียวค่ะ งานนี้ค่ะ blink อินเตอร์ ก็มีเสียงแตกด้วยเหมือนกัน แน่นอนค่ะว่าบางคนค่ะ ก็อยากจะให้ยังคงเป็นวง Blackpink แบบนี้อยู่นะ แต่ว่าบางคนค่ะ ก็ดูจากการกระทำของ วาย จี ที่เคยทำกับน้องลิซ่าค่ะ ก็มีหลายคนก็เอาภาพมาดูนะ ก็อย่างเช่นนะคะ โปรโมทโซโล่ของลิซ่าเนี่ย ก็อยู่แค่ประมาณ สิบหก วันเท่านั้นนะ แล้วก็มีการที่ไม่ส่งไปร่วมงานปารีสใช่ไหม ครั้งนั้นเนี่ยเขาเชิญไปเป็นหนึ่งในกรรมการงานแฟชั่นอันทรงเกียรติเลยนะคะ เขาไม่ได้ให้ไป หรือว่าจะเป็นการถ่ายรูปต่างๆ ซึ่งแน่นอนค่ะ คุณก็รู้ว่าใครนะ หรืองานโฆษณาที่น้องลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์ มันก็เหมือนกับไม่ได้รับการดูแลที่พิถีพิถันนะคะ ก็หลายคนก็เลยคิดว่า เอ๊ะ แบบนี้ก็อยากจะให้ออกจาก วาย จี อะไรประมาณนี้นะ ก็เลยมีการติด แฮชแท็ก ค่ะ Get that money Lisa กับ Lisa Leave วาย จี ขึ้นนะคะ ก็คือประมาณว่าน้องลิซ่าคว้าเงินนั้นไว้เถอะ สองหมื่น ล้านวอนเนี่ย อย่าไปเอาเลยนะ ไปคว้าแสนล้านวอนเลยจะดีกว่า แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดว่ายังไงนะคะ แหม ตัวเลขมันก็ต่างกันเยอะอยู่เหมือนกันนะ เรียกว่า ห้า เท่ากันเลยทีเดียวค่ะ จาก ห้าร้อย ล้านไปเป็น สองพันห้าร้อย ล้านนะ คุณคิดว่าน้องลิซ่าจะเลือกแบบไหนนะ แต่ที่แน่ๆนะคะ พอมีข่าวนี้ออกมาค่ะ หุ้นของ วาย จี ค่ะ ก็เริ่มติดแดงซะแล้วนะคะ ก็ไม่อยากจะคิดค่ะว่าถ้าน้องลิซ่าเนี่ยเออเลือกที่จะไม่อยู่ วาย จี เนี่ยคงจะต้องมีเหงื่อแตกซิกๆแน่ๆเลยค่ะ เรื่องอื่นแอดไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้ๆค่ะ ถ้า วาย จี ไม่มีน้องลิซ่าค่ะ งานเข้าแน่ๆเลยนะคะ คุณผู้ชมว่าไหมส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆนะคะ ตอนนี้ค่ะก็มี Blink ค่ะไปรอต้อนรับพี่จีซูที่หน้างาน Dior Haute Couture Spring Summer สองพันยี่สิบสาม กันแล้วนะคะ อุณหภูมิที่นั่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม องศา แต่ว่า Blink ก็ไม่หวั่นค่ะ ไปรอกันเยอะมากๆเลย งานจะเริ่มประมาณ สามทุ่มตรงเวลาไทยนะคะ ยังไงเดี๋ยวก็มารอดูลุคใหม่ๆของพี่จีซูนะที่กำลังจะไปเฉิดฉายในงานของทาง Dior กันค่ะอ่ะ แอดก็เอาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า